ขอบคุณที่เข้ามาชมช่อง นานาสาระ Changchai Channel ครับ วันนี้เรามาพูดเรื่อง เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้เพราะอะไร พ่อแม่ส่วนใหญ่ส่งเสียให้ลูกได้เรียนในระดับสูงสูง เพื่อหวังที่จะให้ลูก เป็นเจ้าคนนายคน อยู่สุขสบายกันทั้งนั้น เพราะพ่อแม่ เหนื่อยมามากแล้ว แต่ก็ยังมีพ่อแม่หลายคนที่มองข้ามไป ก่อนที่จะเป็น อย่างที่หวังไว้ จะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง สมมุติ ให้ลูกเรียนวิชาช่างสาขาช่างยนต์ เป้าหมาย เปิดเป็นธุรกิจส่วนตัว ทำงานบริษัทหรือเปิดร้านขายอะไร คือจะต้องเรียนให้รู้จริง รู้จริงแล้วปฏิบัติจริง โดย การฝึกงาน พอเหนื่อยหน่อยไม่เอาแล้ว ชอบงานสบายสบายเช่น อยู่ในห้าง พนักงานเสิร์ฟ พนักงานต้อนรับในบริษัทต่างๆ อาจจะได้เงินเดือนสูงเป็นที่พอใจ แต่เป้าหมายอาชีพ ไม่เอาแล้ว
จะมาพูดเรื่อง
แม้แต่คนขับรถให้เจ้านายนั่ง
เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้เพราะอะไร
พอรถเก่าคนขับก็แก่ ทำงานจ้างมาหลายปี เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว บริษัท จ้างให้ออกรับพนักงานใหม่ สตาร์ทไม่มาก เงินเดือนไม่สูง ประสิทธิภาพสูงกว่า ลูกเราเลยตกงาน ได้เงินมานิดหน่อย จ่ายอย่างเดียวไม่มีรายรับ ในที่สุดก็หมดไป มีครอบครัวมีลูกมีเต้า ก็อยู่ในวังวนเหมือนพ่อกับแม่ ที่เห็นกันอยู่เยอะ แต่ในกรณีที่ลูก ตั้งใจ และพ่อแม่ก็มีเป้าหมาย ต้องทำให้ได้อาชีพมา จะเป็นคนจีนคนไทยก็เหมือนกัน พ่อแม่อาจจะล้มหายตายจากไปตามกาลเวลา ธุรกิจยังอยู่ ลูกมาสานต่อ ระหว่างรุ่นสู่รุ่น เปิดสาขา กันมากมาย ในวงศาคณาญาติ ทำให้อยู่ดีมีสุข กันทั่วหน้า ด้วยเหตุนี้เอง ผมย้อนกลับไปถึงตัวเอง ตอนฝึกงาน ถูกสับโขก ร้องไห้กลับบ้าน ไปหาพ่อ พ่อพูดคำเดียว มึงกลับไป นั่นเป็นโอกาส ทำงานไม่ตายหรอก ก็เลยจำเป็นต้องอดทน กว่าจะถึงวันนี้ และมีพ่อแม่กี่คน ที่คิดได้อย่างคุณพ่อผม เชื่อว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล เรื่องนี้ไม่โทษเด็กหรอก บางรายพ่อแม่เอาลูกมาฝาก เด็กทำงานที่บริษัทผมพอลูกไม่ชอบ ทำอ้างโน่นนี่สารพัด จะมีน้อยมากที่ผู้ปกครองกลับมาถามว่า ลูกผมทำงานไม่ได้ เพราะอะไร หวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อคิดสะกิดใจให้กับผู้ที่อยากหาอาชีพมากกว่าการหาเงิน ในช่วงแรกของการฝึกงาน หากท่านมีข้อคิดดีๆ เป็นช่องทางให้ลูกหลานมีอาชีพ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ